สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มครับวันนี้เราอยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับผม ภารกิจที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มจากภารกิจที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ก่อน ภารกิจที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับเราจะเจอกับผีเดนะครับผีเดินนั่นเองนะ จะโจมตีเมื่อพระจันทร์ขึ้นนะครับ แล้วก็จะเจอกับสเปียตอนและอาร์ชิดอน สวมเกราะ Undead Armor หรือเกราะกระดูกนั่นเอง เริ่มต้นด้วยตังสามพันโอเค ลองเล่นแบบยากสุดไปเลย ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกิน ลองดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปลุย เริ่มต้นด้วยตังสามพันเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะโอ้โห มันเยอะไปไหมน่ะ โอ้โหสู้ยังไงครับโอ้เดี๋ยวคือไปไม่เป็นเลยทีเดียว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันโหดไปนะจอมเวทไหวไหม ลองดูก่อนนะเวทจอมเวทมาก่อนนะ สองคน โอ้โห นับถอยหลังหนึ่งนาทีครับ ไม่มีเวลาสร้างด้วย แพ้แน่ <laughs> ไม่ต้องสืบ โอ้โห พี่ก็โหดจริงครับวันนี้มีผีเดินอยู่ สิบสาม ตัว สเปียตอนเกาะกระดูกอยู่ สิบ สิบ กี่ตัวเนี่ย สิบเอ็ด ตัวนะครับ แล้วก็มีนักธนูครับ อาชิดอนอยู่ สิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด สิบสาม รวมกันก็เป็น สามสิบหก แล้วเรามีใครครับ <laughs> เรามีกันอยู่แค่นี้ <laughs> ชนะก็แปลก ต้องใช้ skin และอัพสู้ด้วยครับ แต่แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองลองเล่นกันแบบธรรมดาธรรมดาก่อนนะครับผม ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ เรามีจอมเวทกี่คนแค่สี่คนสี่คนไม่พอแน่ๆครับ ก็คิดกันง่ายๆครับ ของเขามี สามสิบหก คนใช่ไหม ของเราอ่ะมีแค่สี่ก็คือจอมเวทสี่คน ชนะก็แปลกแล้ว อ่ะแต่เราจะลองเล่นกันดูก่อนครับ ดูชั้นดูเชิงเขาก่อนว่าเขาจะมากันยังไงเนาะเขาน่าจะมากันแล้วล่ะเออมาแล้ว ถอยกลับเข้าบ้านก่อนครับ สู้ไม่ได้ครับ โอเคโอเคเดี๋ยวนะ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 รอมันเข้าป้อม เฮ้ยมันไม่ตีป้อมหรอกครับ มันใจดีครับ บึ้มเข้าไปครับผม อือหือถึงจะเครื่องกระตุก อือหือ เอาเขาไม่ลงจริงๆต่อกระดูกเขาโหดนะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยกลับเข้ามาถอยกลับเข้าบ้านนิดนึงถอยกลับบ้านนิดนึงโอเคโอเคโอเค มันมีซอมบี้มันเดินมาถึงบ้านเราแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ปัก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 เข้าไปโอ้โหเดี๋ยวก่อนกลับเข้าบ้านนิดนึงโอ้เอาไม่อยู่ครับ ไม่ไหวไม่ไหว นักธนูเขาก็ยิงเข้ามาเรื่อยๆด้วยนะ อือหือ เอาไม่อยู่ครับ พี่เขาโหดพี่เขาเถื่อน เอาใหม่ skin ที่สู้กับเกาะกระดูกได้ใช่ไหมเอาเป็นอะไรดี เอานี่ดีกว่าครับ ไฟ เออเนี่ยแหละ เอาไฟไปสู้ สเปียตอน แล้วก็เอายักษ์กระทืบพื้น อ่าประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับ รูปปั้นมาก่อนเลยครับ สเปียตอนก็เอาบล็อก damage ไปด้วย คนเก็บแร่ก็ เก็บแร่เยอะๆ เก็บแร่เก่งๆ แล้วก็เอาคนยักษ์อัพแค่หนึ่งพอประมาณนี้ โอเค เขาก็จะมากันแบบเดิม บุกกันแบบวิธีเดิม แต่คราวนี้เราไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเราอัพมงกุฎมานะครับ มงกุฎของรูปปั้นนั่นเอง เราจะเอาสเปียร์ต้อนแทงใช่ แล้วก็เอายักษ์กระทืบพื้นนะครับ มียักษ์สักสองคนอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเราใช้ skin แค่สเปียร์ต้อนและคนยักษ์นะครับ จอมเวทก็คงไม่ใช้นะครับ จอมเวทยิงเขาไม่เข้านะครับ พี่เขาโหดเกินนะครับผม มาแล้วครับคนยักษ์เรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาสเปียร์ต้อนแทงเพื่อให้นักธนูเขาโดนกระจาย damage โดนสะท้อน damage นะครับ พี่อาร์มเอา block damage มาด้วยนะครับ อัพโล่นั่นเองนะ เพื่อที่จะ block damage อีกหกวิละอีกห้าวิสี่สามสองหนึ่งมาละ พี่เข้ามาละ ยืนประมาณนี้แหละ ยืนประมาณนี้ เออ นี่แหละเนี่ยประมาณนี้แหละ เออ ประมาณนี้ ปึ๊บ บึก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 เข้าไป ยักษ์ยืนหลังสเปียร์ต้อนไว้ประมาณนี้ครับ มันอยู่หน้าบ้านเรา เราได้เปรียบพอสมควร โห ได้เปรียบตรงไหนครับเนี่ย มากันละ พี่ผีเดินเข้ามากันแล้วครับ อือหือ นักธนูเขาก็ยิงน่าดูเหมือนกันนะ อ่ะ กระทืบพื้นหนึ่งที ปึ๊ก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 ถอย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 ต้องถอยแล้ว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  กลับเข้าบ้านก่อนครับ โอ้โห เขาแทบไม่ตายเลยมั้งเนี่ย โอเค ตรงนี้เราพักทับไว้สักนิดนึง เล็กน้อยครับ พักทับไว้ก่อน เลือดไหลอย่างกับน้ำครับ เลือดป้อม เหยียบพื้นไปหนึ่งที ไหวไหมเนี่ย ออกมาสู้กันได้ เราก็ไม่เหลือใครแล้วนะครับ เอาแล้วยักษ์ตีไปทางไหนครับเนี่ย เราต้องไปหยุดการโจมตีของนักธนูก่อนนะครับ ต้องห่างจากตรงนี้ไปก่อน สะท้อน damage ครับ สะท้อน damage รัวๆ นั่นแหละ มันก็ตาย ใครเห็นก็ว่าตาย เราจะตายหรือเปล่าครับ ผีซอมบี้สเปียร์ตอนนี่ตีหลังเราอยู่นะ แต่นักธนูเขาก็เลือดลดอยู่พอสมควรเหมือนกัน โอเค ตัวนี้ปล่อยตายไป กระทืบ ปึ๊ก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 โอเค อ่ะ เอาสเปียร์ตอนไปอีกครับ สเปียร์ตอนไปอีก สะท้อน damage ชึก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 จะไหวไหมเนี่ย ถอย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 เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ถอย ไม่ใช่ถอย ลุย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  มันต้องลุย ตอนนี้ต้องลุย เราต้องกระทืบพื้นครับ กระทืบไปถึงนักธนู ปื๊ดปึ๊กเข้าไป โอ้โห ร่วงเป็นแถว แล้วมันจะเกิดเป็นผีพิษนั่นน่ะ รีบเข้าไปฆ่ามันเร็ว เร็ว เราจะติดพิษกันอีกมากมาย บักเข้าไป กูต้องอัพสู้นะครับ ต้องอัพและใช้ skin สู้ ไม่งั้นสู้ไม่ไหว เออ นั่นแหละ โอเค อืม กว่าจะจบ กว่าจะสิ้น ตายไป จบ ใช้เวลาไปห้านาทีกับอีกสองวินาที โอ้ยโหดอะต้องอัพและใช้ skin สู้เลยนะครับ ไม่งั้นเอาพี่เขาไม่ลงจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่หนึ่งร้อยหกสิบสองกันต่อเลยนะครับ ภารกิจที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะมีสาม barricade กั้นกลางเริ่มต้นด้วยตังค์ สองพัน โอเค control unit ได้ทุกรูปแบบเล่นแบบยากสุด insane ก่อน ปลด skin ที่เราเพิ่งใช้ออกไป คราวนี้น่าจะเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินได้ละมั้ง ลองดูครับ โอเค ทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามเนาะ เราเอานักธนูไปตอดเขาดีกว่ามั้ง หรือว่ายังไงดี ไม่ทำอะไรทั้งนั้น เอาหอกปลาครับ ปลาเข้าไป ปลาเข้าไป โอเค อีกทีนึง บึกโอเคจบแตกของฝั่งเขานี่ก็โอ้โหมากันเยอะเหมือนกันนะเขามากันละ เขามาเก็บแร่ถึงฝั่งนี้ละเราเติมหอกกันก่อนครับ โอเคประมาณนี้ได้หอกกลับมาเดี๋ยวพี่ช่วยก็ตีรั้วเอาซอฟต์ไปตีแล้วแหละมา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 ละบ้านจะแตกแล้วป้อมจะแตกแล้วไปครับไปก่อนเราก็จะม้วนลงล่างแบบนี้ครับวืบเบ๊ะไม่โดนนึกว่าจะโดน เอาละเอาละโอเคยิง มันยิงข้ามหัวเราอะ บึกเข้าไปโอเคตายไปเรานะตายไม่ใช่เขาหรอกถอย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 ไม่สู้ไม่สู้เราไม่สู้คนครับ ตายไปโดนไปแปดร้อยเมื่อกี้นี้เต็มหลังหลังแอน ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยโอเค โอเคอย่าให้นักธนูมันตีบ้านตีบ้านเราได้ยิงเรานี่นั่นแหละ เป็นไปตามแผนที่วางไว้หัวโขกไปหนึ่งที บ้านเรานี้แทบไม่เหลือนะแทบไม่เหลือเลือดทีนี้เราก็เอานักธนูออกมา เคลี้ยงหอกโดนไหมไม่โดนใครเลยโถ ไปเอานักธนูดีกว่าครับอย่าไปยุ่งกับไอ้พวกนี้ นักธนูเนี่ยตัวป่วน สำคัญตัวสำคัญโอ้โห จอมเวทเข้ามาครับผม เขามีจอมเวทเราก็มีจอมเวทกลัวอะไร ไปหาจอมเวทมาดีกว่า นั่นไงนั่นไงนั่นไง ตายจบมันก็แค่นั้นครับเราไปฆ่านักธนูเขาดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ฆ่าคนเก็บแร่ก็ดีกว่าครับเรามีนักธนูอยู่หนึ่ง นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ชึก ชึกตัวเนี้ยตัวหันหลังเนี่ย อืมหกสิบสี่ หกสิบสี่ หกสิบสี่นั่นแหละครับ ตายไปอีกหนึ่ง พอตัวข้างหน้าไม่มีเราก็ค่อยยิงตัวข้างหลังประมาณนี้ เขาไม่ได้สร้าง unit นักรบหรอกครับถ้าหงทหารครับสร้างคนเก็บแร่มาเติมเนี่ยแหละเพราะว่าเราไล่ฆ่าเขาเนาะเราน่าจะบุกได้แล้วมั้ง มากันขนาดนี้แล้วครับอ่ะลุยครับผม จอมเวททั้งสามคนกลัวอะไรคนยักษ์อีกหนึ่งคน แล้วเราสร้างนักธนูมาเยอะๆโอเค เคกหัวไปหนึ่งทีถึงกันล่วง โขโขหัวใส่มันโขหัวใส่มัน อย่าให้มันเข้าบ้านได้ ไม่ให้ได้เงินหรอกเพื่อน โคไปหนึ่งทีเราจะตายก่อนไหมเนี่ยโอเคเราตายพอดีสเปียร์ตอนเราสร้างขึ้นมาใหม่ได้สร้างมาเติมไม่รู้กองกำลังเสริมเขาจะเป็นอะไรนะครับแต่เราก็ตั้งรับมันอยู่ตรงนี้แหละ ของเขาก็ไม่มีอะไรมั้งโอ้โห อย่าถอยอย่าถอยถอยไม่ได้แล้ว บึ้มเข้าไป คนเก็บแร่เข้ามาเยอะนะครับคนเก็บแร่เข้ามาเยอะๆเนี่ยจอมเวทเราจะไปตีคนเก็บแร่ไง มันจะไม่ตี unit สเปียร์ตอน เออตายกันไป เคเค โอเค ดีนะว่ามันภารกิจนี้ไม่ใช่ก่อกระดูกนะไม่งั้นก็คงลำบากหน่อยนะครับ ปึ๊บเข้าไป ถ้าเราบังคับยักษ์เราจะตีทีละหนึ่งร้อยถ้าไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินเนาะ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วล่ะแรงแล้วล่ะ อืม อ่าดีหน่อยภารกิจนี้ไม่ยากเท่าไหร่ครับเยี่ยมไม่ยากแต่ก็ใช้เวลาไปสิบนาทีเหมือนกันกว่ากองทัพเราจะพร้อมเนาะสิบนาทีสี่สิบวิ เอาละครับผมประมาณนั้นประมาณนี้สำหรับภารกิจในสัปดาห์นี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดก็ยากหน่อยเนาะส่วนหนึ่งร้อยหกสิบสองนี่ก็ถือว่าเล่นผ่อนคลายนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้พี่อาร์มซีเมอร์และเกม Stick War Legacy นะครับต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม